เออวันนี้ทำอะไรมา นี่ก่อนมาที่นี่มาทำโอ
ทำทำบุญครับ
โอ้
ที่ไหน
้
ผมสายบุญวัดเอ่อวัดบางสมัครใช่ครับผมไปถึงชลบุรีเลย
ครับเนี่ย อืม
ผมไปแบบว่า สายทำบุญทำทาน
เออ
อืม
แบบปล่อยลิงปล่อยเสือปล่อยอะไรเงี้ยครับ
อืม ปล่อยสัตว์
เอ้ย
เสือปล่อยอะไรเงี้ยครับ
อืม ปล่อยสัตว์
Get hot in my bag, I'm just counting dollar bills. Ain't got no chill, I'm just
เอ้าเมื่อไหร่จะเปิด
เฮ้ย นี่เป็นการเปิดคลิปที่ค่อนข้างแปลกใหม่
คำต้องห้ามกับแอลลี่
กำลังพูดเลยกำลังอ้าปากเลยอ่ะ
กูดีด กูดีดจนลายนิ้วมือกูหายแล้วเนี่ย เนี่ยดีดจนไปเมื่อไหร่มันจะเริ่มสักทีวะเนี่ยเฮ้ย
คิ้วเรียบแล้ว โอเคครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เป็นครั้งที่สามแล้วที่น้องแอลลี่มาที่ตึกของเรานะครับ
ว้าย
ใช่ เป็นครั้งที่สามแล้ว
อืมแล้วยังไงต่อนะครับพี่เติ๊ด
<laughs> วันนี้แอลลี่จะมีอะไรมาผลงานมีอะไรมาโปรโมทไหมครับ
อ๋อมีค่ะ มีผลงานก็หวังว่าทุกคนจะได้แบบเห็นหน้ารีบบ่อยๆนะคะ เพราะว่าแบบเผื่อคิดถึงกันอะไรอย่างงี้ก็ร้องเพลง
เฮ้ย บ่อยได้นะที่เนี่ยสามารถตรงเนี้ยมี
เหรอคะ
ว่างๆเลย มาอยู่ตรงนี้ดิ
อ๋อ
ย้ายบ้านเหรอคะ
ให้เช่าให้มาเช่าอยู่
คือให้ย้ายบ้านเลยเหรอ
ถ้าถ้าถ้ามาอยู่ตรงนี้มันก็แบบว่าไม่ต้องเดินทางไกลไง
อื
ใช่ไหม
ใช่
ม
มาเป็นพิธีกรเลยไหมในช่อง
เอาไหม
โอ้หนูก็ไม่ได้แบบว่านะคะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ต่อไปนี้ผมเข้าใจวิธีการปฏิเสธแล้วต่อไปผมจะปฏิเสธแบบนี้ เวลาเวลาเจอใครขอให้ช่วยอะไรอ่ะ ผมก็ไม่ ผมก็
ไม่ได้
อ่ะครับ อย่างนี้
คือ
โปรโมทผลงานน้องก่อน
อ่ะ ก็เป็นเพลงนะครับเป็นเพลงแบบอังกฤษไทย
ใช่ค่ะ มี มีมีทั้งคู่ค่ะ bilingual bilingual
ผสม
อ๋อจริงมากไป
bilingual
ใช่ค่ะ
ลิงกัว
bilingual ค่ะ ก็จะ
เป็นเพลงชื่ออะไรครับ
Oh my ค่ะ
Oh my
Oh my แบบตกใจตกใจนิดหน่อยอะไรเงี้ย
Oh my gosh อย่างนี้อืม
ใช่ค่ะ Oh my ฝากไปดูกันเยอะนะคะ มี เอ็ม วี ในช่อง สี่ หนึ่ง อี เอ็น ที ค่ะ แล้วก็สามารถฟังได้ในทุก streaming platform ค่ะ ก็ฟังเยอะๆส่งให้ญาติส่งให้ทุกคนฟัง
อืมใช่ครับ
แล้วฟังแล้วฟังแล้วรวย
ฟังแล้ว
ฟังแล้วหน้าตาดีใช่ค่ะ
ฟังแล้วรวย
ฟังแล้วรวย
ฟังแล้วตาดี
เอาไปทางมูซะแล้ว
เอ้ยเออ
จริงๆจริงๆเชื่อหนู
ฟังแล้วรวยแล้วหน้าตาดีขึ้น การงานจะดีขึ้นถ้าคุณไปฟังนะครับ
ถ้าไม่ฟังคือไม่ได้เลย
เฮ้ย นี่คือการโปรโมทแบบเข้าถึงคนอย่างแท้จริงอ่ะคือรู้จัก insight ของคน ถูกจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ฟังได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ Shopee Lazada TikTok
ใช่ค่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่
ทุกแพลตฟอร์มแล้ววันนี้เดี๋ยวจะเล่นเกมคำต้องห้ามกัน
Oh my god
นะครับเราจะไม่อ่อนข้อถึงแม้เขาจะเป็นน้องคนหนึ่งก็ตาม
ครับผม
ไปเล่นเกมกันครับ โอเค
น่ากลัว
เชิญ
เชิญเราคุยเรื่องแบบ showbiz ไหมล่ะ
แนวดนตรีของแอลลี่
คืออะไร
ที่เป็น
อันนี้โจมตีผมปะถ้าถ้าโจมตีผมพี่จะแย่พี่ต้องพี่ต้องนี่นะ
yes yes เป็นสไตล์ไทย English bilingual
ครับ
พี่ลองฟังแล้วนี่
เป็น สไตล์ไหน
ครับ
เป็นสไตล์ไหน
ไบลิงกัวครับ
หวานช่ำๆร้อนรุนแรง
อืม ครับ
เต้นไฟแลบหรือว่าวนไป
เออ
อ๋อเออหนูหนูให้ทายว่าเพลงเมื่อกี้หนูเต้นไหม
วนมา อ่ะ อ่ะ แบบไหน
ท่าไหน ให้พี่ทายดีกว่า
ยังไง มี
ผมรู้เลยท่าอะไรเขาเรียกว่า
เมื่อกี้พี่เหว่งก็พูดของหลายๆคนมาเลยนะ
ใช่ครับกว้างๆมาเลยใช่ครับกว้างๆ
จริงปะเนี่ยจริงเหรอ
เดาเลยเดาเลยพูดแบบพูดมาแบบมันไม่มีอะไร
ผมสารภาพนะกว้างๆเลย
make sense เลยในประโยคนั้นอ่ะมันเป็นคำบนหัวเราเนี่ยแหละ
ใช่
เมื่อกี้ตอนหนูฟังหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแปลว่าอะไร
อ่ะดูถามพี่ก็ได้มา
เสียงอะไรเป็นไงบ้างคะ
หวาน
เออ
หวาน หวานน้อย
I know I know
I know I know too
I know I know I know
too
What did you last summer? I know what did you last summer.
ผมถามทุกคนแบบนี้ดีกว่าบนเวที
ครับ
ที่เราต้องโชว์แล้วต้องทำอะไรกันบ้างนะ
อ่า เชิญ
เล่น
เวทีต้อง
เล่นกับคนดูค่ะ
ก็ถูก
ผมนะครับส่งไมค์ให้นักร้อง
เฮ้ย
ขยายฐานเสียง
อ๋อ เป็นลำโพง
นี่
อ๋ออ๋อ
ช่วย เปล่งปล่อยเสียงกันหน่อยให้ดังๆครับ พอพรหมร้องไม่ได้ครับ พอพรหมร้องไม่ได้ครับ
เออตลกดีจ้ะ
โคตรเบื่อเลยตายซ้ำตายซากไม่เบื่อหรือไงตายแล้วเกิดใหม่ตลอดเวลา
เขาพูดว่าครับว่าครับอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าอ่ะ
อุ้ย
ร้องเล่นเต้นโชว์
ครับ
ไม่มีไม่มี
อ๋อ
เราคุยเราเรา
เอาสบายสบาย
เราอย่าแบบ
โอเคโอเค
อย่าแบบพยายามคิวกันเลยเราเราคุยกันสนุกสนุกดี
ได้ครับ
โอเคค่ะ
กว่านะน้องแอลลี่ดีไหมคุยกัน
ได้ครับได้ครับพี่
ได้ค่ะ
เพลินๆสนุกสนุก
ได้ครับได้ครับ
เอ่อวันนี้ทำอะไรมานี่ก่อนมาที่นี่มาทำโอ
ทำทำบุญครับ
โอ้
ที่ไหน
้
ผมสายบุญวัดเอ่อวัดบางสมัครใช่ครับผมไปถึงชลบุรีเลย
ครับเนี่ย อืม
ผมไปแบบว่า สายทำบุญทำทาน
อ่า
อืม
แบบปล่อยลิงปล่อยเสือปล่อยอะไรเงี้ยครับ
อืมปล่อยสัตว์
เอ้ย
เสือปล่อยอะไรเงี้ยครับ
อืมปล่อยสัตว์ มึงปล่อยสัตว์แปลกอ่ะมึงปล่อยสัตว์ไม่ make sense กูก็ต้องถามปล่อยลิงปล่อยเสือมีที่ไหนวะเขามีแต่ปล่อยวัวปล่อยควาย
อันนี้สมัครทำได้ดีมากเลยนะครับ
เฮ้ยหนูกลัวแล้ว
กลัวแล้วยอมยอมไหมถ้ายอม
พี่เบิ่งตาใส่หนูทำไมอ่ะ
ครับ
อ๋อที่ที่งานวัดมีแบบว่า
มีโชว์พวกแบบ
การแสดงไหมคะ
โชว์ลิงโชว์เสือที่ผมปล่อยไปเนี่ยแหละครับ
ลิงนี่ทำอะไรได้บ้างคะลิงต้องมีความสามารถพิเศษคือถ้าเกิดว่าจุดขายของวัดมันก็ต้องมีแบบทำอะไรบ้าง
เขาโชว์พ่นไฟ
โชว์พ่นไฟ
นี่คือเทคนิคขั้นสุดยอดเลยนะครับ
เฮ้ยสมัครสุดยอดมาก
สิ่งที่หมากพูดมันเป็นอะไรที่ไม่ make sense เลยมีโชว์พ่นพ่นไฟทำให้เราเกิดความสงสัยขึ้นมา
ไม่ make sense เลย ใช่ครับ
ใจจะขาด
เฮ้ย
โอ้หนูรู้อยู่แล้วว่ามันต้องโชว์อะ
เฮ้ยสุดยอดเลยนะแต่ทำได้ดีมากอะคำว่า
เต้นครับ
โอ้โห นี่มันอะไรกันวะเนี่ย มันจะรวยคะแนนกันไปใหญ่แล้ว
อุ้ย
ง่ายสุดๆระวังนะคะเรา
พี่พี่พี่ขอแต้มนี้ได้ไหม
เอาได้ครับพี่
หนูขอได้ไหมคะหนูขอได้หนูขอได้ไหมคะ
ไม่เอาจะหลอกให้พูดอะไรอีกอะ
เชิญ เชิญ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหม
สมัคร
ครับพี่
จงอธิบายเอลลี่สักสามคำหนึ่งสองสามเริ่ม
นี่หนูรอฟังแล้ว
เร็ว
สวย
อืม
อ๋อ
เด็ก
อือหือ
อ่า
อื
มีมีแบบว่า
ม
ยังไงต่อ
skill ไม่มีเรื่อง skill เลยเหรอ
โชว์พ่นไฟ
อ๋อ เฮ้ยเล่นดี
พี่เหว่งตอบผม
ครับ
อันนี้
เฮ้ย
สีอะไร อ่าไม่กล้าตอบ
เขา จะตายคำนี้ให้มันรู้ไปสิวะ ชาวล็อกอย่างกูไม่กลัวนะเว้ย แอเล่
พี่เคยเรียนเย็บผ้าไหมคะ
ตั้งแต่เด็กๆ
ตั้งแต่เด็กๆ โอ้ อี พี นี้หนู screen time น้อยมาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค้างหน้าแข็งไว้ให้
โอ้ยแย่แล้ว
ดวลกับหมักตัวต่อตัว
ยินดี
อ่ะสิ
ไอ้มัก
ครับ
ฉายากูคืออะไร
เหว่งตายก่อนอะไรเงี้ยแบบ
เฮ้ย เฮ้ยไม่มึงพูดเรื่องจริงทำไมเนี่ย ฉายามึงคืออะไร
หมักได้เสมอ
อืม
พี่เหว่ง
ว่าไง
ผมให้พี่เหว่งกินกาแฟสิบแก้วต่อวันจะได้หลับไหม
ตามันจะค้างก่อนนะ
เราจะจะได้หลับไหมล่ะ จะจะหลับไหมจะลองหลับ
ตาแข็ง ตาแข็งเป็นไตเป็นตอนตอน
อ๋อจะ หลับเลยที่ตาค้างอย่างนี้
ครับ
ใช่ค้างแข็งเฮ้ย กูจะตายไหมเนี่ย ไอ้เติ๊ด
ครับ
ถ้าให้มึงพูดกายหมักหนึ่งประโยคมึงจะบอกมันว่า
หมักน่ารัก
โอ้ นี่มันฉายาของพี่เหว่งนี่ครับ
อ้าวเป็นของผมได้ไหม
ไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังยัง อันนี้คุยกันเรื่อยเปื่อยพี่เหว่งคุยกันเรื่อยเปื่อย
แม่งหูแววหมดเลยเฮ้ยตาย
มีคำว่าเรื่อยเปื่อยอยู่บนหัวกูได้ยังไง ไอ้เชี่ย
อามักอะ
ครับพี่
เอามาเลยตะกี้ฟังเป็นสำเนียงจีนมากเลยตะกี้เอามา
สังชักออกมาเลย อ่าอามัก
ครับผม
ไอ้ตัวจะไหนวะ
ข้าจ๋า
ไอ้อะ
ครับ
โอ้ยนั่น
จ๋าจ๋าจ๋า
หมัก
ครับ
เห็ด นี่ ดู นี่คือ
ครับ
สาวน้อย ที่เมื่อก่อน เข้าวงการมาตั้งแต่อายุเก้าขวบ
ครับผม
เพลงเพราะ
อ่าครับ
เล่นหนัง
ครับ
ดี
เขาตัดภาษา
อืม
ไอ้เติ๊ดหยุด
เขาตัดภาษาอังกฤษเลย
หยุด พลังจิตได้ไหม
ยักยักยัก
ไอ้เติ๊ดอะติดลบไปเลย
ยักยัก
ไม่กดไม่ย่อ
ใช่ไหม เนี่ยมึงชอบพูดอย่างเงี้ยติดลบไปเลยได้ใช่ไหม
ผมให้มาพูดพี่พูดทำไมผมก็จะ
ติดลบมันไปเลยติดลบมันไปเลย
เขาตัดภาษาอังกฤษ
มึงอย่าพูดมึงพูดแล้วทำให้กูเนี่ยไอ้หมาคำว่าอะไรเนี่ย
ไก่
มึงไม่รู้นี่หว่า
อ๋อ
เชี่ยเอ้ยลุงยีเล่นตับภาษาอังกฤษพี่เหว่งแต่แรกแล้ว หมากตอนนี้เรากำลังเล่นอะไรกันอยู่
ครับ คำต้องห้ามครับผม
เออเยี่ยม
บ้าคะแนนแล้ว
มากันแล้ว แล้วพี่พี่พี่เล่นอะไรอยู่ครับตอนนี้
คำต้องห้าม
สนุกไหมครับ
ใช้ได้เลยครับ
อ่า
แอลลี่อ่ะเชิญครับเชิญเชิญ
ในในในบรรดาทุกเกมเนี่ยค่ะในช่องเนี่ยชอบเกมไหนมากสุดคะ
เอาของปีไหนครับ
เอาของปีปี
เอ้ย
เอาของปีปี Screen time น้อยมาก
ทำร้ายเด็กตาดำๆ
เหมือนไม่ได้มา
มาแต่งหน้าตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแต่งไปชั่วโมงกว่าเล่นไปแป๊บเดียวแป๊บแป๊บตายตายตาย
วันหลังอะ FaceTime หนูมาก็ได้ แค่เนี้ย
อ่ะเดี๋ยว พี่เติ๊ดอ่ะเห็นไหมเดี๋ยวเล่นเกมอื่นต่อเลยดีกว่าพี่ว่า ดีไหมพี่เติ๊ดดีไหมครับ
<laughs> ใช้ได้ครับ
ไอ้หมัก
ครับ
มึงชอบไหมที่แบบมีผู้หญิงเนี่ยโทรหามึงและแฟนมึงไม่รู้
อุ้ย ผมไม่ชอบเลย แล้วพี่ชอบไหม
พี่ไม่พี่ไม่โอเค
พี่เหว่งอยู่บ้านทำอะไรครับ
พี่เหรอครับ
ครับ
ก็ดูแลลูกๆครับมาชิลเดนต้องการการ support นะครับ
แล้วอะไรอีกครับ
ดูแลปลาครับ
อืม
ก็ดูแลภรรยาครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ผมฮะ
เวลาเราแบบเนี่ยที่บอกมารู้สึกไงบ้าง
ผม
มีความสุขไหมครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมนะครับผมเพราะว่าเอ่อผมก็ถือว่าเป็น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 คุณพ่อนะครับที่ต้องเอ่อช่วยช่วยเอ่อให้ทุกคนเนี่ยเอ่อเกิดความ
จะเอาเวลาไหนอะครับไปไปไปช่วยอะครับในเมื่อแบบงานการก็หนักมากเลยอะ
อุ้ยจริงนี่มีเหตุผลนะมีเหตุผลมากอะ
เออ
ก็ปกติเนี่ยเวลามาทำงานจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะพัก
อืม ยังไงครับ
อยู่ห่างจากทุกคนและทุกอย่าง ฉันต้องการเวลาพักใจ
มาแต่งหน้าตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแต่งไปชั่วโมงกว่าเล่นไปแป๊บเดียวแป๊บแป๊บตายตายตาย
เพราะฉันคิดถึงตัวเองคนก่อนมากเลย
อะไรวะ พักพักเหรอ อะไรอ่ะ
วันหลังเรา FaceTime มาก็ได้ เราซูมกันก็ได้
ได้ได้พี่ว่าเธอมาฝึกกับพี่ก่อน
เห็นว่าพี่เหว่งอยู่บ้านเนี่ยเขาได้พักผ่อน
ครับ
พี่เจอได้พักผ่อนบ้างไหมครับ
ระดับหนึ่งครับ
พักวันวันพักผ่อนเนี่ยพี่พี่ทำอะไรบ้างชอบทำอะไรครับ
แต่ไม่เยอะส่วน ในหัวจะวนแต่เรื่องงานอยู่ครับ
อืมเน้น
หมักหมักอะครับหมักอะครับ
ครับผมนะครับ
ได้พักผ่อนบ้างไหมครับ
อ๋อก็พักผ่อนบ้างครับผม แต่ว่าผมชอบชอบกิน
คิดอะไรฮะ
เอ่อกินพวกแบบ ปลาดิบอะไรเงี้ยเออผมเป็นคนกินแบบอะไรอย่างนั้น
อ๋อ แล้ว การกินเนี่ย
ตายตลอดเลยได้ที่โหลตลอดเลย
ได้ได้เงินไหมฮะได้เงินไหมฮะ
ถึงนะจริงๆ วันนี้เราแข่งกันที่โหล
ไม่ได้เลย
ฝั่งนี้ไม่สนใจเกมเลยอ่ะ
เขาเขาเหมือนเขาสร้าง
เรากำลังเชื่อเฉือนกันอยู่อ่ะ
เขาเขาสร้างโลกของเขาแล้ว
ลุงหลานก็คุยกัน
<laughs>
โอ้ยอ่ะคำว่า
ดี
ผิด
โอ้โห
เชื่อ
คำว่า
งาน
เฮ้ยไอ้หมากมันมาแรงเว้ย
ไอ้หมามึงรู้ได้ไงวะไม่น่าหลอกเท่าไหร่ก็ไม่พูด
หนูไม่น่าเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นคิดคิดก่อน
หนูจะพูดช้าๆหนูจะพูด
เราใจเย็นใจเย็น หนูอย่าหนูอย่ากระตกกระตากนะ เราสองคน
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยมามาพี่ปิดก่อนเลือตา โอเคโอเคปิดทั้งคู่เลยเมื่อกี้โอเคหนึ่งสองสามไป
ครับ
ลุยเลยพวกเรา
เฮ้ย
สองคน
พี่เหว่งหน้าแดงทำไมคะ
ผมรู้แล้ว
ว่า
ไม่บอก
ไม่นะไม่น่านะพี่เหว่งน่าจะเข้าใจผิด
ผมรู้
รู้ว่าผมถามพี่ทำไมหน้าแดง
ผม
พี่ลองตอบเลี่ยงดูสิทำไมหน้าแดงตอบเลี่ยงดูสิพี่รู้แล้วนี่
เลือด
พี่ลองตอบดูสิ
เลือดเลือดสูบฉีด
ไปที่หน้าเหรอ
ไปที่ฟาเซ่
Oh no Oh no
แอลลี่ครับ
ค่ะ
เอ่อพี่เชื่อว่าทำไมต้องเป็นสำเนียงนี้ อ่ะถามถามพวกนี้ก็ได้
แอลลี่ครับพี่ชวนคุย
พูดจาเพราะๆสิครับพี่เติ๊ดพูดพูดเพราะๆให้น้อง
แอลลี่ครับ
ไม่ไม่เพราะพอครับผมถ้าเพราะกว่านี้ต้องยังไงครับผม
แอลลี่ขอรับ
เออโอ้ อันนี้เป็นการให้เกียรติ
มีมีของสะสมไหมเราคุยเรื่องของสะสมดีกว่า
มีไหม
มีน้องมีน้อง
ฮะ
สะสมน้อง ผมอยู่ผมอยู่เซิร์ฟผมอยู่เซิร์ฟไหนผมอาจจะอยู่ผิดเซิร์ฟ
มีของสะสมไหมของสะสมที่แบบดีต่อใจอะไรเงี้ย
น้องป๊อปหมัด
อ๋อ ชอบตัวไหนครับ
ใช่ค่ะไปเรื่อยเลยค่ะได้
ที่มันมีหูยาวๆหรือเปล่า
หนูชอบตัวที่มีหัวใจ มันมีตัวนึงมีหัวใจอ่ะ
ลากี้บูบู
แล้วหน้าแดงไหม
หน้าแดงไหม
ฮะ
หน้าแดง
ตัวที่มีหัวใจหน้าแดงไหม
อันนั้นลิงแล้ว
แล้วสมมุติว่าพี่เหว่งแบบไปตีปั้งป๊อปมาแตกเลย
ค่ะ
ทำไงอ่ะ
กรี๊ดค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
น้อง เนี่ยน้องเขาไปละ
ป๊อปหมาด
พี่เหว่งครับ
ครับผม
สมมตินะครับสมมติหมากไปเจอหญิงสาวคนหนึ่งแล้วแบบเขารู้สึกรักเลยเขาเห็นแล้วเขาแบบ หน้าแดงขึ้นมาเพราะอะไรพี่ทำไมหน้าเขาแดงอะพี่เหว่งเพราะอะไรอะ
ปูมาตั้งนาน
เขาเขินไง
นี่มันเป็นพรสวรรค์งั้นเหรอ นายคิดว่าฉันใช้เวลาเท่าไหร่ กว่าฉันจะทำได้ขนาดนี้
ได้เหรอวะ
ทำไมง่ายจังเลยปูพี่เติ๊ดแบบปูปูปูขยำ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 ตกไป
กูรู้ว่าคำว่าหน้า เขินก็ตอบต่อไปกะจะมาฆ่าแอลลี่ซะหน่อยโดนแล้วอ่ะไปก่อนนะ ไปก่อนนะ See you again
See you again
next game
next game last game
เบื่อเกมนี้จังเลยว่ะ
พี่คะ
ครับครับครับ
พี่ว่า การ์ตูนตัวไหนน่ารักสุด
นารูโตะ
นารูโตะ
เพราะว่าเขามี
หนวด
หนวด
อืม
หนวด
mustache
หกเส้น
อ่า
ตรงนี้
ใช่
ลองพูดว่าหนวดดู
ไม่เอาไม่เอา
ถ้าถ้าถ้าสมมติแอลลี่มีหนวดแบบนี้
อุ้ยคนดูจะอยากให้หนูพูดป่ะ
มีหนวดแบบนั้น
เขาจะแบบเชียร์หนู
แอลลี่มีหนวดแบบนี้แล้วพี่โกนมันออก
ค่ะ
แล้วแอลลี่แบบแอลลี่แบบหวงหนวดนี้มากอ่ะเพราะอะไร
เพราะว่าหนู หนูถูกใจหนวดนี้ โอ้ไม่โดน ลุ้นละสิลุ้นละสิ
แล้วหมากอะถ้าแบบมีมีหนวดงี้
ครับ
เป็นหนวดที่หมากห่วงมากแล้วพี่โกนออก
อืม
ถูกใจไหมพี่
สะเทือน
โอ้
สะเทือนจิตสะเทือนแบบแต่ละมือแต่ละเดย์ปวดเหตุปวด
แต่ละมือแต่ละใจ
ทำไมไม่มีใครคุยกับพี่เหว่งเลย
เขาตายแล้ว
คำว่าอะไรเติ๊ด
เฮ้ยใจเย็นๆนี่
มันหมดเวลาแล้วเขาเคาะกระดิ่งแล้วคำว่าอะไรเออหมายคำว่าอะไร
น้อง
ใจ
เออคำว่าอะไรเธอ
ห่วงเหรอคะ
เออคำว่าอะไรอะ อ่ะตาสุดท้าย
ครับ
เพราะอย่างน้อยหนูก็ไม่อายทุกคนที่ดูอยู่
เมื่อนานมาแล้ว
อือฮึ
ผมไปบ้านร้างแห่งหนึ่ง
เจอกล่อง
เจอผี
หิว
เจอผีเหรอคะ
ใช่ครับ
หิว
เพื่อนผมเห็น ผีตัวนี้ ยืนอยู่ผมยาวใส่เสื้อขาวปิดหน้าปิดตา
พี่อย่าชี้หนูกลัว
ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ไม่มีกระจิตใจจะเล่นแล้ว
เสร็จแล้ว ไม่ไม่
กลัวไปหมดแล้วนี่กลัวทั้งผีกลัวทั้งจะโดนฆ่านะเนี่ย
ผมเจอผีทางซ้าย ผมเจอหมาดุทางขวา
ครับแล้วแขนขวาสักทรงองค์นารายณ์
เออ ทำไงเป็นพี่พี่ทำไงจะสู้ผีหรือจะสู้หมา
ผมยืนเผชิญตรงหน้านั้นเพราะข้างหลังผมสักลิงลมพ่นไฟ
สาธุท่าน
ยืนตะโกนเปล่งเสียงดังว้าว้า และก็มีเท่ามัทุรีโรยโปรยมา
นี่เอาจริงแล้วนะ
อยู่ใต้
ยืนสู้ยืนสู้เลยเหรอ
เราเรื่องให้งงเอาจริงแล้วนะ
อยู่บนพื้นผิวพระสุธาไหวๆ
แล้วผีมาตัวใหญ่ๆผีมาตัวใหญ่
เจอเจอบั้งไฟพญานาค
โอ้ย
หนุมาน
ถวายแหวน
อืมเอาเลยครับท่าน
สั่งกองข้าวน้อยฆ่าแม่
ครับ
นี่คือเรื่องนิทานอะไร กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่คือนิทานอะไร
พื้นบ้าน
ถูกหนึ่งคะแนน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับได้เอาได้จ้ะผมนี่เป็นคนจีนเหมือนกันนะพี่เป็นคนจีนปะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้ยะ
ผมมาจากเอ่อปักกิ่งพี่มาจากมณฑลอะไร
หึ
พี่มาจากมณฑลอะไร
กลัวเต๋า
ผมก็เคยไปไม่เห็นเจอเลยกลัว
กลัว กลัว
ผมก็เคยไปไม่เห็นเจอเลยกลัว
我遇见很多人，却只想和你慢慢周旋。你什么都不用做就。
เฮียกูรู้กูรู้ว่าคำว่ากลัวบนหัวกูตกใจหมดเลย
แอลลี่
ค่ะ
สมัยตอนที่เธอเนี่ย
เรียนหนังสืออยู่อะนะ
มีรถโรงเรียนพาเธอไปทัศนศึกษา
รถโรงเรียนจุคนได้สิบคน
ค่ะ
เธอพาเพื่อนสนิทของเธอไปได้สามคนเธอจะพาคนไหนไป
นี่เลยค่ะ
ใคร
นี่ไงสามคนนี้
พี่เป็น
เพื่อน
yes ใช่ค่ะ
ของใคร
เพื่อน
Firework, come on, show 'em
เพื่อนเหรอ จริงเหรอ
หากไอ้หมากไอ้หมากพูด
เฮ้ยผมพูดของผมก่อนน่ะ
หมากพูดบอกเพื่อนขึ้นมาอย่างนี้เลยตะเกีย
ใช่ใช่ใช่ผมเพื่อน
Yes ใช่ค่ะ
เฮ้ยหมากมึงมาแย่งคะแนนกูอีกแล้ว
ไม่ไม่ไม่ผมขอโทษ
ไม่
มึง
ครับ
นี่เขามา
เพื่ออะไรอ่ะ
คะแนนเขา
แต้มมึงติดลบมึงมาลบมึงก็ของมันต้องเป็นของกูเนี่ย
ได้นะครับพี่ผมขอโทษครับผม
บนรถโรงเรียนคันนั้นแอลลี่ได้ชวนเพื่อนเติ๊ดและเพื่อนเหว่งขึ้นไปบนรถ
ครับ
เพื่อเดินทางไปโรงเรียนเรานั่งไปโรงเรียนสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็ไปแล้วก็ไม่ถึงสักทีเราเริ่มรู้สึกแปลกว่าที่นี่ที่ไหน
ช่วงนั้นนะครับ ทางฝ่ายสวัสดิการเริ่มเต็มข้าวมันไก่และหมูย่าง
บนรถโรงเรียนนะพี่แต่งเรื่องไม่
ถูกต้อง
make sense น่ะบนรถโรงเรียน นั่งไปสองสามชั่วโมงไม่ถึงสักทีตาพี่แล้ว
ใช่สิ ก็ช่วงนั้นไงมันเกิดจังหวะที่เราแบบหิวสวัสดิการก็เตรียม อาหารไม่ถูกหรอ
ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ ไม่ใช่หิวอ่ะ
เรียน รถมันหมูลิงถือลูกท้อเฮียตะขาบค่าตัวแม่งเลยเนี่ยนาน
แปดคะแนน
พี่เหว่งปรบมือดีใจหน่อยสิครับมีความสุขหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกคะแนนมันก็เป็นแค่
โอ้แปดคะแนน
คะแนนมันเป็นแค่
เป็นแค่ตัวเลขเหมือนอายุอะครับ
เราก็ได้สองใช่ไหมคราวหน้าถ้าเราเล่นเราอาจจะได้สามตัวเลขอะมันมีไปเรื่อยๆแหละ
ค่ะ
นับไปถึงร้อยล้านพันล้านก็ไม่มีทางจบสิ้นหรอก
ครับนี่มีดาวสดสิ้นด้วย
อันนี้เราแบบว่าเบามือ
ถูก เอาเอลลี่อยากฝากเพลงแล้ว
ฝากฝากเพลงโอ้มายด้วยนะคะขอคะแนนความสงสารในวันนี้ที่หนูได้ไปแค่สองคะแนนนะคะ
ครับผม
ขอให้พี่ด้วยขอให้พี่ด้วย
ขอ ด้วยกันถ้าสงสารเราสองคนฝากดูโอ้มายด้วยนะคะแล้วก็
ดูว่าไหม
ไปคอมเมนต์ว่าแบบโอ้สงสารพี่เหว่งกับแอลลี่มากเลยแบบอยากให้ได้มาเขาเรียกว่าอะไรแก้ตัวอีกครั้ง
แอลลี่อยากให้แบบในคอมเมนต์เพลงของเราเต็มไปด้วยแบบสงสารแอลลี่กับพี่เหว่งอย่างเงี้ยเหรอ
พี่เพราะว่ามีมีช่วงหนึ่งเพลงไหนไม่รู้ของหนูอะค่ะหนูบอกว่าเวลาหนูเจอใครหนูบอกว่าเออไปคอมเมนต์หน่อยว่าสองนาทีอะแอลลี่ตีลังกาสวยมากซึ่งไม่ได้ตีลังกาแล้วคนก็จะอยากเห็นว่าเฮ้ยแอลลี่ตีลังกาเลยเหรออย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้วิวมันขึ้น เนี่ยแหละขอคะแนนความสงสารนะคะ
ขอด้วยนะครับเห็นใจพวกเราเถอะสำหรับวันนี้ไปกันด้วยความ
มีความสุข
มีความสุขขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีจงเกิดขึ้นกับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดี
เทพลีลา เทพลีลา